สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่บ่มธรรมะของเราอีกครั้ง วันนี้เราอยากจะชวนทุกท่านมาคิดตามคำสอนที่ลึกซึ้งและเรียบง่ายของท่านพุทธทาสภิกขุ ที่กล่าวไว้ว่า ถ้าไม่รู้จักใช้เงิน ก็ต้องเป็นทาสเงิน ไม่รู้จักใช้อะไร ก็จะเป็นทาสของสิ่งนั้น คำพูดนี้อาจจะดูเหมือนธรรมดา แต่ถ้าเราลองพิจารณาให้ดี มันคือความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราทุกคน ท่านพุทธทาสไม่ได้สอนให้เราไม่ใช้เงิน ท่านสอนให้เราเข้าใจการใช้เงินอย่างถูกต้องต่างหาก เงินเป็นเพียงเครื่องมือ เป็นทาสชนิดหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งที่ต้องการ เหมือนกับมีดที่เราสามารถใช้มันแกะสลักผลไม้ให้สวยงาม หรือจะใช้มันทำร้ายคนอื่นก็ได้ ทุกอย่างอยู่ที่เจตนาและวิธีการใช้ ลองมองตัวเองตอนนี้สิครับ เงินที่เราหามาแต่ละวันแต่ละเดือน เราใช้มันอย่างมีสติหรือเปล่า หรือว่าเราใช้มันตามอารมณ์ ตามความอยาก ตามโฆษณาชวนเชื่อที่วนเวียนอยู่รอบตัวเราตลอดเวลา เมื่อเราได้เงินมา แทนที่จะเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่เราจำเป็นจริง ๆ เช่น อาหาร ที่อยู่อาศัย หรือการศึกษา เรากลับใช้มันไปกับสิ่งที่เรียกว่าความอยากได้อยากมี เช่น โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด เสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ไม่ได้ต้องการจริง ๆ หรือการซื้อของที่เราซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ เมื่อเราทำแบบนี้บ่อยเข้า สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เงินที่เราหามาก็หมดไปอย่างรวดเร็ว และทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อหาเงินมาเติมในส่วนที่ขาด และเมื่อหามาได้ก็วนกลับไปใช้จ่ายแบบเดิมอีก กลายเป็นวงจรที่ไม่รู้จักสิ้นสุด เราไม่เคยพอใจในสิ่งที่เรามี เราทำงานเพื่อซื้อของที่เราไม่ได้ต้องการ เพื่อไปสร้างความประทับใจให้กับคนที่ไม่ได้สนใจเราจริง ๆ สุดท้ายแล้วเราก็กลายเป็นทาสของเงินไปโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้จักใช้อะไรก็จะเป็นทาสของสิ่งนั้น นอกจากเรื่องเงินแล้วคำสอนของท่านพุทธทาสยังครอบคลุมไปถึงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลา เทคโนโลยี ความคิด หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ในยุคดิจิทัลแบบนี้ สิ่งที่เราใช้มากที่สุดอย่างหนึ่งคือโทรศัพท์มือถือ ลองถามตัวเองดูสิครับว่า ในหนึ่งวันเราใช้เวลาอยู่กับมันกี่ชั่วโมง เราใช้มันเพื่อหาความรู้ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือเราใช้มันเพื่อเลื่อนดูฟีดโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ จนเวลาหลายชั่วโมงผ่านไปโดยไม่ได้อะไรเลย ถ้าเราใช้โทรศัพท์เพื่อการเรียนรู้ สร้างรายได้ หรือติดต่อสื่อสารอย่างมีประโยชน์ นั่นหมายความว่าเราได้ใช้เครื่องมือนี้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเข้ามาควบคุมชีวิต ใช้เวลาของเราไปโดยเปล่าประโยชน์ เราก็จะกลายเป็นทาสของโทรศัพท์ไปในที่สุด ความโกรธ ความอิจฉา ความน้อยใจ ถ้าเราไม่รู้จักจัดการกับมัน ปล่อยให้มันเข้ามาครอบงำจิตใจ เราก็จะตกเป็นทาสของอารมณ์เหล่านี้ ทำให้เราไม่มีความสุข ทำร้ายตัวเองและคนรอบข้าง แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจอารมณ์เหล่านี้และปล่อยวาง เราก็จะกลายเป็นนายของความคิดและอารมณ์ของเราเอง สรุปและหนทางสู่การเป็นนาย คำสอนของท่านพุทธทาสไม่ได้ต้องการให้เราละทิ้งสิ่งของหรือเทคโนโลยี ต้องการให้เรากลับมาเป็นนายเหนือสิ่งเหล่านั้น แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับ ตั้งสติและพิจารณา ก่อนที่จะใช้จ่ายเงิน ซื้อของ หรือแม้กระทั่งจะใช้อารมณ์ ลองหยุดคิดสักนิดว่า สิ่งนี้จำเป็นสำหรับเราจริง ๆ หรือเปล่า เราต้องการมันจริง ๆ หรือแค่อยากได้ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง คำว่าพอเพียงไม่ได้หมายถึงการอยู่แบบอัตคัด แต่หมายถึงการใช้ชีวิตให้พอเหมาะกับตัวเรา ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องแข่งกับใคร ใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์ เรียนรู้ที่จะใช้เงินให้เป็นทุนต่อยอด ใช้โทรศัพท์เพื่อพัฒนาตัวเอง ใช้เวลาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆ การที่เราจะหลุดพ้นจากการเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นั้น เริ่มต้นจากการรู้จักใช้มันอย่างถูกต้องและมีสติ จำไว้เสมอครับว่า เงินมีไว้ให้เราใช้ ไม่ใช่มีไว้ให้เราเป็นทาส สิ่งของมีไว้ให้เราเป็นเจ้าของ ไม่ใช่มีไว้ให้มันเป็นเจ้าของเรา สุดท้ายแล้วการเป็นนายเหนือสิ่งต่างๆ ในชีวิตไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เพียงแต่เราเริ่มต้นจากการกลับมาทบทวนตัวเองในทุกๆวันว่า เรากำลังใช้สิ่งต่างๆ เหล่านั้นอย่างไร และเรากำลังเป็นนายหรือเป็นทาสของมันอยู่กันแน่ วันนี้คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ